นี่นะคะ หลังจากที่เรามาถึงปท3027 กม.20 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวตรงนี้ค่ะ นี่จุดสังเกตเห็นไหม เนี่ย เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย ทางเข้านี่เริ่มมีผู้มาอยู่อาศัยแล้วนะคะ เขาเริ่มมาสร้างบ้านกันแล้วนะคะ ตรงไปเลยค่ะ นี่สุดซอยนี้เลยนะคะ ที่ดินเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ จุดสังเกตนะคะ อยู่ซอยเดียวกันกับ องค์ท้าวศิวะเลยค่ะ ที่ดินสวนเกษตรบุญจอง คลอง 10 กม.20 หนองเสือปทุมธานีค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ยังเป็นที่ดินเปล่านะคะ แต่ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่ามีการพัฒนาเยอะมากนะคะ มีผู้เข้ามาอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามแปลงที่เราประกาศขายนะคะ ก็มี เพื่อนบ้านข้างเคียงมาทำเป็น เหมือนสวนทุเรียนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ นี่นะคะ จุดสังเกตใกล้เคียงที่ดินนะคะ ก่อนถึงที่ดินเลย นะคะ จะถึงที่ดินแล้วนะคะ อยู่ฝั่งขวามือข้างหน้านี้เลย เนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะ นะคะ 883 ตารางวา ตารางวาละ 3,400 บาทค่ะ พื้นที่ปรับถมล้อมรั้วเคลียร์ริ่งเรียบร้อยสวยงามมากๆ ไฟฟ้าน้ำประปา ผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทีมขาย 88 นะคะ เข้าเยี่ยมชมที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ สวนเกษตรบุญจองคลอง 10 กม.20 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีแปลงนี้เลยค่ะ 883 ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ 3,400 บาท บรรยากาศ แปลงนี้ค่ะ ไม่ใช่แปลงนี้นะ แปลงนี้ ด้านข้างก็มีลำรางด้วยล้อมรั้วแล้วด้วย ปรับถมแล้วนะคะ
เชิญทุก
สวยมากสวยจากเมื่อ 4 ปีที่แล้วเยอะเลย
คุยทีเดียวให้พร้อมกัน ข้อมูลรวมมาฟังข้อมูลรวมแป๊บนึงก่อนก็ได้ครับ น้องหมูหวาน ฟังข้อมูลทีเดียวก่อนแล้วก็ตรงนี้ล่มมา
พี่มิน